สวัสดีครับ ชาว Wisdom Cycle กลับมาอีกแล้วกับผมต้นคนชิล
และเมษาคนคิดเยอะค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่หลายคนเป็นกันบ่อยๆ ค่ะคุณต้น นั่นก็คือ สมองป่วนชวนเวียนหัว หรืออาการที่สมองเรามันคิดเยอะไปหมดอะ
จริงครับเมษา บางทีรู้สึกเหมือนมีคณะละครสัตว์อยู่ในหัวเลยครับ ความคิดตีกันมั่วไปหมด
วันนี้เราจะมาดูว่าทำไมสมองเราถึงชอบ overload และเราจะปราบเจ้าความคิดเยอะให้เชื่องได้ยังไงแบบบันเทิงบันเทิงค่ะ
เมษาเคยไหมครับ ก่อนนอนสมองก็เริ่มเปิดฉายหนังดราม่ามหากาพย์เรื่อง ถ้าวันนั้นฉันไม่
หรือบางทีก็เปิดคอนเสิร์ตวง อนาคตที่ไม่แน่นอน ที่มีแต่เพลงแนว Panic Attack อะ
นั่นแหละครับ สมองคนเรามันช่างซับซ้อน และบางทีก็ช่างขยันเกินเหตุ
สาเหตุหลักๆ ที่มันป่วนก็เหมือนเรามีโปรแกรมที่ทำงานหนักเกินไปค่ะ 1. หน่วยประมวลผลความกังวลทำงานเกิน
สมองเราชอบคิดเผื่อคิดแก้ปัญหา ซึ่งบางทีมันก็คิดไปไกลจนเลยเส้นชัยแล้วก็ยังไม่หยุด
Infinity 2. ติดกับดัก ถ้า แล้ว
วนลูปอยู่กับสถานการณ์สมมุติ ถ้าฉันพูดแบบนี้ตอนนั้น แล้วถ้าพรุ่งนี้มันเกิดแบบนั้นขึ้นมา มันคือการเล่นเกม What if แบบไม่มีวันจบสิ้นครับ
Infinity 2. ติดกับดัก ถ้า แล้ว
วนลูปอยู่กับสถานการณ์สมมุติ ถ้าฉันพูดแบบนี้ตอนนั้น แล้วถ้าพรุ่งนี้มันเกิดแบบนั้นขึ้นมา มันคือการเล่นเกม What if แบบไม่มีวันจบสิ้นครับ
3. คลังข้อมูลอดีตอันขมขื่น
บางทีสมองก็ชอบไปเปิดคลังแสงเก่าๆที่เราเก็บไว้ในอดีต เอาเรื่องที่เคยพลาดมาฉายซ้ำๆแบบ 4K ชัดเป๊ะ
4. ซอฟต์แวร์ Perfect ที่มีบั๊ก
สำหรับชาว perfectionist สมองจะพยายามหาจุดบกพร่องที่ไม่มีอยู่จริง จนงานไม่เดินแถมหัวจะปวด โอ้โห เหมือนสมองมีชีวิตเป็นของตัวเองเลยนะครับ แล้วการที่มันขยันคิดขนาดนี้ มันดีไหมครับ
แหม ถ้าคิดเยอะและแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องก็ดีสิคะ แต่นี่ผลลัพธ์มันมักจะตรงกันข้ามค่ะ เออเออ แบตหมดไว
สมองใช้พลังงานเยอะมาก คิดเยอะเท่ากับแบตชีวิตหมดเร็ว เพลีย เหนื่อยง่าย ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรหนักเลยทีเดียว
นอนไม่หลับกระสับกระส่าย
สมองยังทำงานไม่หยุดและจะหลับได้ยังไง กลายเป็นแพนด้าในไม่ช้า
ตัดสินใจไม่ได้
คิดเยอะไปหมดจนฟุ้งซ่าน สุดท้ายก็เลือกไม่ได้สักอย่าง หรือเลือกไปแล้วก็กลับมานั่งคิดซ้ำ
อารมณ์ปั่นป่วน
ยิ่งคิดวนเรื่องแย่ๆ อารมณ์ก็ยิ่งดำดิ่ง กลายเป็น drama queen หรือ king แบบงง
สุขภาพกายก็พัง
ๆ ความเครียดสะสมจากการคิดเยอะอาจส่งผลให้ปวดหัวปวดท้องภูมิคุ้มกันตกได้ด้วยนะครับ
เอาละค่ะ ถึงเวลาที่เราจะมาจัดการเจ้าความคิดจอมป่วนเหล่านี้กันแล้ว มีเทคนิคง่ายๆ ทำได้จริงแบบบันเทิงบันเทิงค่ะ
จับความคิดโยนทิ้งหรือเขียนระบาย
เมื่อสมองเริ่มวนลูปให้จินตนาการว่าเรากำลังจับความคิดนั้นโยนทิ้งไป หรือลองเขียนทุกอย่างที่คิดลงกระดาษให้หมด แล้วขยำทิ้งซะ มัน work จริงนะ
พาตัวเองไปหลงทางในโลกจริง เมื่อความคิดเริ่มฟุ้งซ่าน ให้ลุกขึ้นมาทำกิจกรรมที่ต้องใช้ประสาทสัมผัสเยอะๆ เช่น เพลงโปรดแล้วเต้นสุดเหวี่ยง เมษา ร้องคาราโอเกะ เมษา วาดรูปเล่นระบายสี เมษา หรือทำอาหารที่ชอบ เมษา ดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันด้วยความสนุก ตั้งเวลาวนคิด ตั้งนาฬิกาเลยครับ ฉันจะคิดเรื่องนี้ 10 นาทีพอ หมดเวลาแล้วคือจบ ไม่วนต่อ เป็นการฝึกสมองให้มีระเบียบวินัย เปลี่ยนบทบาทเป็นนักสืบความคิด เมื่อความคิดแย่ๆโผล่มา ลองสวมบทบาทเป็นเชอร์ล็อกโฮมส์แล้วตั้งคำถามกับมันว่า จริงหรอ มีหลักฐานอะไร มีมุมอื่นอีกไหม จะช่วยให้เรามองความคิดอย่างเป็นกลางขึ้นครับ หัวเราะใส่ความกังวล บางทีการมองความกังวลเป็นเรื่องตลกๆ แล้วหัวเราะใส่ซะบ้างก็ช่วยได้นะครับ เพราะความกังวลที่ขำไม่ได้มักจะน่ากลัวเสมอ เห็นไหมครับทุกคน แม้สมองจะชอบคิดเยอะ แต่เราก็มีวิธีปราบมันให้อยู่หมัดได้ด้วยวิธีง่ายๆ ที่บันเทิงมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อย่าให้ความคิดมาควบคุมเรา แต่เราต้องควบคุมความคิด ฝึกฝนเทคนิคเหล่านี้แล้วคุณจะพบว่าชีวิตสบายขึ้นเยอะเลยค่ะ
ถ้าชอบความรู้รู้ลึกที่มาพร้อมกับความสนุกไวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง The Wisdom Cycle นะครับ
แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย